ก็ ตี 1:46แล้วนะครับเพิ่งจะถึงบ้านเนี่ย คือ วันนี้แบบเป็นวันที่ยาวนานมาก คือเมื่อวานผมก็มาถ่ายงานถึงเที่ยงคืนแต่วันนี้ตื่นเช้าไป line up นะ ซึ่งโอ้โห ถึงหน้าทำผมตั้งแต่เช้าอะแล้วก็รอกว่าจะถึงคิว ก็ประมาณ ทุ่มหนึ่งได้ กว่าจะได้ขึ้น คือแต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงแต่ขึ้นตอนเย็นนะผมแบบ ว้าวมาก Amazing Amazing GMMTV นะครับ2026ปีนี้มีประมาณ36เรื่องนะครับ ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จำไม่ผิดอะไรผมจำไม่ได้ ก็คือแบบปีนี้ซีรีส์เยอะมากครับผมแล้วก็ วันนี้ ก็ เราขึ้นเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือพัดลมเฮียนะครับ Like the series name is How to Survive My CEO นะครับ คือ is romantic comedy นะครับ rom-com นะครับ ก็จะเบาสมองหน่อย เห็นทุกคนคาดหวังกับการแบบเล่นดราม่าเล่นอะไรอย่างเงี้ย คือพูดตรงๆเลย คืออยากเล่นไหม มันก็อยากเล่นแหละ เพราะว่าเราชอบอะไรอยู่แล้ว ส่วนตัวจุงนะ ส่วนตัวจุง ผมชอบแบบดราม่าอยู่แล้ว แบบในซีรีส์นะ แบบขัดแย้งในซีรีส์อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันทำให้แบบซีรีส์มัน มีสีสัน แต่ถ้าเป็น rom-com แบบสนุกสนุกน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย ผมก็ชอบเหมือนกัน รู้สึกว่าช่วงหลังๆชอบดูอะไรที่มันแบบ เบาสมองแบบเหมือนคุณธีร์อย่างเงี้ย เบาสมองมาก สบายหัว ดูแล้วแบบคาดไม่ถึง กับหลายๆซีน โอ้ โอเค ใช่แล้วครับ Türkçe konuşuyorum. Konuşurum ya. Bu saat, şu an saat kaç ki? Oh my god, someone sent me a something big. โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง line up กันดีกว่านะครับ สิ่งจริงๆปี สิ่งที่ผมชอบในปีนี้นะ ที่ผมชอบมากๆที่แบบเป็น ที่ชอบจริงๆ ที่แบบดูแล้วแบบโอ้ amazing อะ คือ ของผมชอบของพี่น้ำตาล กับฟิล์ม กับพี่จูเนียร์ รู้สึกว่า มันมีความแบบโหแบบ มันมีความแบบขมอะ แบบขมแบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะรู้สึกแบบ มันดีอะ อันนี้แบบ จัดเป็นอันดับต้นๆเลยนะอาจจะไม่เรียงอะแต่แบบที่ชอบมากๆอีกอันหนึ่งคือ ไบรเกตครับ ผมชอบไบรเกตนะผมแบบ ผมเชียร์มาสักพักละ ผมเชียร์มาสักพักนึงแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้เชียร์ออกหน้าออกตามาก หรือว่าออกหน้าออกตาไม่แน่ใจเหมือนกัน เราเชียร์แบบ หลบๆซ่อนๆนะ แบบ แต่ว่าวันนี้เห็นกับตาแล้วก็รู้สึกภูมิใจ รู้สึกดีใจ รู้สึก โอ้เกตไปเหรอครับ No ผมไบเกตครับ ผมอันนี้อาจจะไม่ โตผมแบบโพผมอาจจะไม่ตรงกับพิธาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผม ไบเกต แน่นอน 100% นะครับ ครับ ส่วน อันที่ชอบมีอีกไหมฮะมีอีกไหมชอบ Low and High ครับ ชอบ Low and High แล้วก็ รู้สึกว่า มันน่าเล่นดีคิดอยู่ว่าทำไม เราไม่ได้ไปเล่นวะรู้สึกแบบเฮ้ยมันน่าเล่นมากเลย ถ้าเล่นผมก็คงไปอยู่กับ ถ้าจะไปอยู่กับแก๊งเดียวกันอาจจะไปอยู่กับพี่นานิ แก๊งเฟี้ยวๆใส่แว่นแบบ เฮ้ยพวกมึงสนุกดีวะ ทำไมไม่เรียกกูมาวะอะไรเงี้ยกูขอจอยด้วยคนดิ ต่อยกันแค่นี้ไม่สนุกหรอกนะเว้ยอะไรเงี้ยประมาณนี้แบบเบียวๆอะไรเงี้ย ชอบมาก ส่วนพัดลมอย่าแย่นะครับคือจริงว่ามันเป็นเรื่องที่แบบผมคิดหนักมากว่าจะรับ ดีไหมหรือว่าไม่รับดีจน เขาเรียกว่าอะไรแบบ คุยกับพี่แบบพี่ทีม casting อะไรเงี้ย เขาก็แบบ ตอนแรกผมก็คุยกับเพื่อนแล้วว่า ปีนี้ไม่ต้องมีซีรีส์ก็ได้ <laughs> แบบหมายถึงแบบปีนี้เราไม่ต้องมีซีรีส์ก็ได้นะแบบหมายถึงแบบ ถ้ามันยังไม่ใช่แบบ อะไรที่แบบถูกใจขนาดนั้นเลยใช่ไหม จนผมได้ไปอ่านจริงๆเพราะว่าตอนแรกผมอคติแล้วกับชื่อเรื่องพัดลมอย่าแย่ตอนแรกผมอคติมากผมพูดตรงๆตอนแรกผมอคติแบบกับชื่อเรื่อง อะไรคือพัดลมอย่าแย่วะ ตอนแรกฟังผิดว่าเป็นพัดลมอย่าแย่ซึ่ง แย่กว่าเดิม หมายถึงแบบพอคิดพอแบบฟังผิดก็ยังแย่ ก็ พอเป็นเข้าใจถูกว่าเป็นพัดลมอย่าแย่ ก็ เฮ้ย ชื่อเรื่องมันแปลกๆมันแบบ มัน ไม่เข้าใจแต่แล้วพอมาได้มาเล่นอ่ะผมว่า อ๋อพัดลมมันเป็นตัวละคร แล้วพอออกว่าเป็นตัวละครอีกอะก็ เออว่ะ มันยิ่งแปลกชื่อคนอะไรชื่อพัดลม ลองคิดดูดิ แบบ คนอะไรชื่อพัดลมวะก็ยังคิดก็ยังแบบอคติจริงๆ แต่พอมารู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่พอมันไม่ใช่พอสะแบบไม้หันอากาศแล้วตอนเด็กมันคือต่อเต่าเว้ยมันก็เลยแบบกลายเป็นพัดลม ซึ่ง แตกต่างมากไหมก็ไม่ได้แตกต่างมาก แต่พอมานั่งอ่านจริงๆว่ามันแบบเป็น ประมาณไหนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า น่าสนใจ น่าสนใจ ก็เริ่มน่าสนใจก็เลยแบบ ก็เลย ตอบตกลงเล่นนะครับจริงๆคือแบบ ตอนแรกจะไม่ได้เล่น จน พอมานั่งอ่านบทก็รู้สึกแบบแล้วก็ผมก็เขาเรียกว่าแอบ เขาเรียกว่าอะไรแอบสงสารแฟนคลับตัวเองด้วยแหละกลัวแม่แม่เหงา กลัวแม่แม่ไม่มีอะไรทำผมก็เลยรับซีรีส์ให้ทุกคนดูนะครับจริงๆ ทุกวันนี้รับซีรีส์เพราะว่าเพื่อแม่ไม่งั้นผมหนีไปตุรกีแล้วครับ จริงผมจะหนีเข้าป่าแล้วจริงๆแล้วแต่ว่า มาเล่นซีรีส์ให้ แม่แม่ชื่นใจ นะครับ ใช่เพราะว่าผมเชื่อจริงๆจริงจริงแม่แม่ไม่มีซีรีส์ปีหนึ่งผมว่าแม่แม่อยู่ได้อยู่แล้ว เนาะ แบบ ใช้จินตนาการแม่แม่แม่แบบ ใช้ชีวิตกับ จินตนาการอยู่แล้วผมฉะนั้นผมเชื่อว่าแบบ แม่แม่ can survive a year นะครับผมว่าน่าจะได้ แต่ว่า ก็อยากให้แม่แม่มีอะไรดูก็เลย รับเล่นนะครับ ใช่ โอเค Çok Türk varmış lan. Gerçekten çok Türk var. Ama buradaki Türkler çok tatlıymış. Nasıl çok güzel, çok kibar konuşuyorlar.
Nedense böyle Twitter'daki insanlar çok böyle agresifler bayağı. Yani nasıl desem. Çok çok kötü dille konuşuyorlar. Yani çok farklı bir çok farklı bir sosyete gerçekten. Sövüyorlar bana. Sövüyorlar böyle. Durup dururken sövüyorlar beni şeyde Twitter'da. Ben de anlamıyorum nedense. Cidden anlamıyorum. Buradaki insanlar biraz daha nasıl desem kaliteli insanlar. เรื่องนี้นะครับ ถ้าพัดลมอย่าแย่จริงๆมันโพมันก็เป็นโพเดิมอะมันคือแบบ ไม่ใช่โพเดิมด้วยซ้ำจริงๆถ้าเป็น ถ้าโพในเรื่องนี้จะเป็น เมะแก่ครับ เป็นเมะแก่กับ แค่แมวดำมั้ง ไม่ใช่หมาเด็กด้วย ฝั่งดังเป็นหมาเด็กไม่ค่อยได้เท่าไหร่ น่าจะเป็นแมวดำแบบเนี้ย อย่างเงี้ยนึกออกไหม น่าจะเป็นแมวดำมากกว่าโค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 แบบฟูฟูอะไรเงี้ย แต่มันแบบบทผมมันค่อนข้างเป็นคนแบบเป็นคนเอาแต่ใจ เป็นคนรวย เป็นคนแบบเอาแต่ใจลูกคนรวยอะไรอย่างเงี้ยครับ ดีครับ จะได้บทมันก็ไม่ได้ดูยากเท่าไหร่สำหรับผม แต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เพราะว่าปีนี้ผมไม่ได้เล่นแค่เรื่องเดียว อะไรนะครับ สามารถตุงจัง สามารถอะไร สามารถดังจุงได้ไหมใช่ไหม Guys, I want to tell you guys like it's okay to switch the position. It's okay. It's like social, just chill, okay? Whatever, like Jung or Dang or Dang and Jung. It's about the moment. It's about Something I can explain, okay? If you guys happy with Jungdang, it's good. If you happy with Dangjung, also good. Okay? Don't fight each other. No. You know, nobody care. Nobody care. Just like, shipper gonna ship, haters gonna hate. Okay? Don't fight. Please. Stop fight. <laughs> Okay. Are you tired? Yes, of course. In Thai is 2 already. Night, I mean. Oh. Wow, there's so many like Turkish fans here. Fatiha mı okuyacağım? Şimdi bu saatte ne Fatiha okuyacağım? Aslında Fatiha her zaman söylenir de okunur ya. แต่ตอนนี้ผมมาไลฟ์สดผมก็จะไม่น่าจะมีคนไทยดูนะ น่าจะมีแต่ฝั่งชาตินะครับ So มีใช่ไหมครับ อ๋อมีนะครับ Actually, I have.